สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพินิจพิชิตวิทยาศาสตร์
พินิจพิชิตวิทยาศาสตร์ครูพี่ดามครับ
ครูพี่หมิวนะคะ
วันนี้รายการของเราจะพาทุกคนไปพบกับการทดลองอะไรนั้น ไปชมกันเลย เย
เย้
้
สำหรับการทดลองชุดที่สองของเรานะคะ มีชื่อว่าเคมีฟองฟู่นะคะ จะประกอบไปด้วย สี่ การทดลองย่อยด้วยกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองแรกที่มีชื่อว่า
น้ำพุเย็นครับ การทดลองแรกของเรานะครับ น้ำพุเย็นมีอุปกรณ์อยู่ทั้งหมด เจ็ด อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือ แท่งแก้วคนสารครับ
Glass stirring rod
อันนี้ช้อนชาครับ
Teaspoon
อันนี้แท่งไม้ไอศครีมครับ
Ice cream stick
อันนี้ก็คือกรดมะนาว
Citric acid
อันนี้คือผงฟูครับ
Baking powder
อันนี้คือผงซักฟอก
Washing powder
และอย่างสุดท้ายก็คือบีเกอร์
Beaker เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ
การทดลองในขั้นแรกนะครับ ให้เราตวงสารโดยใช้ช้อนชาครับ สารแรกที่เราจะตวงก็คือกรดมะนาวนะครับ จะใช้กรดมะนาวทั้งหมด สอง ช้อนชาด้วยกันนะครับ ตักใส่ลงไปในบีเกอร์ รบกวนครูพี่หมิวช่วยปิดครับ
ได้เลยค่ะ
หลังจากนั้นนะครับก็ตวงผงฟูลงไปอีก สาม ช้อนชา เนื่องจากผงฟูเนี่ยเวลาเราตักขึ้นมามันจะพูนเกินกว่าช้อนชาของเรานะครับ วิธีการก็คือให้เราใช้ไม้ไอศครีมเนี่ยเกลี่ยให้มันเท่ากัน หนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้นก็ตวงผงซักฟอกลงไปอีก สาม ช้อนชาเช่นเดียวกันครับ เมื่อเราตวงสารทั้งสามชนิดใส่ลงไปในบีเกอร์แล้วนะครับ ก็ให้เราใช้แท่งแก้วคนสารเนี่ยผสมสารทั้งสามชนิดเข้าด้วยกันก่อน หลังจากนั้น ก็ให้ทุกคนสังเกตการเปลี่ยนแปลงแล้วก็บันทึกลงในใบบันทึกกิจกรรมนะครับ สำหรับขั้นตอนการทดลองต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เรามาติดตามกันเลยครับ
ค่ะสำหรับขั้นตอนการทดลองกันต่อไปนะคะ เราจะเตรียมน้ำเปล่านะคะ ปริมาตร ห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ ใส่ในบีเกอร์อีกใบหนึ่งของเรานะคะ เมื่อเราได้น้ำเปล่าในบีเกอร์ใบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำเปล่านี้เทใส่ในบีเกอร์ที่มีสารของเรานะคะ ทั้งสามชนิด แล้วมาดูกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ มาสังเกตกันเลยค่ะ ให้ทุกคนสังเกตเสียงนะคะ กลิ่น แล้วก็รูปร่างนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เราจะลองสัมผัสนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่า หรือว่าทางเคมี รู้สึกว่าบีเกอร์จะเย็นขึ้นนะคะคุณพี่ดาม
อ่าเย็นขึ้นจริงครับ
อืม
เราต้องมาลองดูกันเลยนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็บันทึกผลลงไปในแบบบันทึกผลการทดลองได้เลยครับ จากการทดลองที่ผ่านมานะครับ ในขั้นตอนแรกที่เราใส่สารทั้งสามชนิดลงไป ได้แก่กรดมะนาว ผงฟู แล้วก็ผงซักฟอก จากนั้นเราก็คนรวมกันเนี่ย จะเห็นว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลง อะไรเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ มันมีการผสมรวมกัน เราจะเรียกการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพครับ
ค่ะ แต่ว่าเมื่อเราใส่น้ำลงไปนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาคือสารละลายผงฟูนะคะ แล้วก็สารละลายกรดซิตริกแอซิดเนี่ย ได้ทำปฏิกิริยากันจนเกิดเป็นแก๊สใหม่ขึ้นมา โดยแก๊สใหม่นี้เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ
จึงสามารถสรุปได้สั้นๆนะครับ ก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแล้วก็ขนาดของสารไป
ใช่ค่ะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งรูปร่างขนาดหรือว่า เกิดสารใหม่ขึ้นมานั่นเองค่ะ สำหรับการทดลองแรกของเรานะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้กันนะคะ
ขอบคุณ